วิธีเปลี่ยนหน้าจอ Realme สาม Pro ไว้เป็นแนวทางในการแกะซ่อมเครื่อง ซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนด้วยตัวคุณเองครับ เริ่มด้วยตรวจเช็คอะไหล่ที่ซื้อมาว่ามีสภาพปกติดีไหม ถ้าพบบางจุดที่ไม่ได้แปะเทปใส่ตัวกัน ไอ ซี ไว้นะครับ ควรแปะเสริมด้วยครับ ถอดถาดซิมและ memory ออกก่อนครับ วิธีแกะฝาหลังสำหรับรุ่นนี้จะต้องแกะเฉพาะตัวฝาด้านบนที่แปะกาวอยู่ออกก่อน จะไม่แกะทั้งตัวฝาหลังออกเลยครับ โดยใช้ไดร์เป่าลมร้อนเป่าให้ทั่วจนกาวคลายความเหนียวที่ขอบฝาหลัง ระยะเวลาเป่าฝาหลังด้วยความร้อนนะครับ ใช้ประมาณ สามสิบ วินาทีครับ ใช้แผ่นเหล็กบางหรือไพ่กรีดแซะตรงขอบฝาหลัง กรีดลงไปรอบๆตัวเครื่อง เพราะออกแรงแกะด้วยครับ หรือใช้ไม้พายพลาสติกช่วยงัดตัวฝาหลังโดยการดันและพลิกก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดเลยครับ รุ่นนี้ตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะไม่ติดกับตัวฝาหลังนะครับ ต้องใช้นิ้วดันออกเพื่อไม่ให้ติดกับตัวฝาหลังครับ ใช้ไขควงสี่แฉกไขน็อตที่ล็อกตัวกรอบหลังออกทั้งหมดครับ วิธีแกะกรอบหลังให้ใช้เล็บกรีดลงตรงขอบกรอบหลัง ให้เลือกตรงตำแหน่งช่องใส่ซิม เพราะจะทำให้กดลงง่าย พยายามค่อยๆแกะงัดมุมขอบทีละนิดนะครับ กรีดลงไปรอบๆตัวเครื่อง พร้อมออกแรงแกะด้วยครับ แกะชุดสแกนลายนิ้วมือออกได้เลยครับ ลองเทียบแผ่นจอว่าอยู่ตำแหน่งไหนจะได้ไม่ต้องแกะรื้อในจุดอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องครับ แกะแผ่นเหล็กที่ล็อกขั้วแบตเตอรี่ออกครับ แกะขั้วซ็อกเก็ตแบตเตอรี่ ขั้วซ็อกเก็ตหน้าจอออกก่อน เพื่อลอง test อะไหล่จอครับ สำคัญมากๆครับ แนะนำให้ลอง test จอใหม่ก่อนแกะสติกเกอร์หรือลงกาวที่จอนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไม่ได้หากหน้าจอเกิดมีปัญหาครับ เมื่อเช็คหน้าจอว่าขึ้นภาพปกติดีแล้วก็แกะซ็อกเก็ตและหน้าจอออกได้เลยครับ แนะนำควร test ทิ้งจอไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อความชัวร์ ส่วนอะไหล่ในคลิปนี้ผมได้ลอง test ทิ้งไว้แล้วนะครับ จัดการถอดแบตเตอรี่โดยค่อยๆออกแรงดึงแบบตัวอย่างในคลิปได้เลยครับ หากตัวแบตเตอรี่มีสภาพบิดเบี้ยวให้ดัดแก้ไขกลับตามเดิมครับ ขั้นตอนการแกะหน้าจอออกควร save ป้องกันตัวกล้องไว้โดยแกะกล้องหรือแกะทั้งตัวบอร์ดเครื่องออกก่อนครับ ลอกแผ่นใสที่รองตัวแบตออกและลอกสายแพจอออกครับ ขั้นตอนการยกจอออกให้ใช้ไดร์เป่าลมร้อนเป่าให้ทั่วจนกาวคลายความเหนียวที่ขอบหน้าจอ ระยะเวลาเป่าหน้าจอด้วยความร้อนนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีครับ ใช้แผ่นเหล็กบางกรีดซัดตรงขอบจอกรีดลงไปรอบๆตัวเครื่องพอออกแรงแกะด้วยครับ และใช้ไม้พายพลาสติกค่อยๆงัดตัวจอโดยการดันหรือบิดก็ได้ครับ เข้าไปที่ด้านหลังตัวจอครับ หากตะข่ายกันฝุ่นปิดช่องลำโพงติดกับจอเก่าอยู่ ให้ถอดออกมาใส่กับจอใหม่ด้วยนะครับ ขูดลอกกาวเก่าและเศษกระจกออกให้หมดและปัดทำความสะอาดด้วยแปรงครับ ให้ลองเทียบวางหน้าจอกับตัวเครื่องว่าพอดีไหม หากจอนูนไม่เสมอให้แก้ไขก่อนใส่กาวครับ ใส่ตาข่ายกันฝุ่นปิดช่องลำโพงกลับคืนตามเดิม หากติดไม่อยู่อาจจะต้องแปะกาวเสริมครับ ขั้นตอนการหยอดใส่กาวติดหน้าจอให้ทาบางๆไม่ต้องเยอะมากนะครับ หากมากไปให้เอาออกด้วยครับ หากมีกาวเยอะมากเกินไปให้เอาออกด้วยครับ ให้ลอกฟิล์มหรือสติกเกอร์บนประกันด้านหลังจอ และให้ตัดหรือลอกฟิล์มที่เกินจอด้านหน้าออกไปด้วยครับ จะทำให้มองเห็นขอบจอได้ง่ายขึ้น เวลาวางประกบจอจะได้พอดีขอบไม่ชิดไปข้างใดข้างหนึ่งครับ ขั้นตอนการวางหน้าจอโดยสอดสายแพจอเข้าช่องด้านใน แล้วค่อยๆจับขยับมุมหน้าจอทั้งสี่ด้าน ให้อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางให้พอดีที่สุด หากมีกาวออกมาจากขอบจอเยอะจนเกินไปนะครับ ให้ใช้ผ้าชุบน้ำมันรังสรรค์เช็ดออกครับ ติดขั้วซ็อกเก็ตหน้าจอกลับคืนตามเดิมครับ หากสายแพจอไม่แนบสนิทกับตัวเครื่อง ให้ใช้เทปกาวแปะติดยึดกันหลุดไว้ครับ แปะแผ่นใสที่รองตัวแบตกลับคืนตามเดิมครับ ใส่แบตเตอรี่และติดขั้วซ็อกเก็ตกลับคืนตามเดิมครับ สำหรับกาวแบบซิลิโคนนะครับ ให้ใช้เทปใสแบบไม่มีกาวหรือหนังยางรัดนาน สามถึงห้า ชั่วโมง ถ้ารัดไม่นานกาวไม่แห้งหน้าจออาจจะหลุดได้ครับ สำหรับกาวยางทั่วไปนะครับ รัดนาน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ แนะนำให้รัดเยอะๆได้ยิ่งดีครับ แต่ไม่ต้องรัดแน่นจนเกินไป อาจจะทำให้หน้าจอแตกได้ครับ หลังจากทิ้งไว้จนกาวแห้งสนิทดีแล้วนะครับ ให้ลอกเทปใสแบบไม่มีกาวหรือหนังยางออกได้เลยครับ ใส่กล้องทั้งหมดกลับคืนตำแหน่งเดิมครับ และกดติดขั้วซ็อกเก็ตให้เรียบร้อย และใส่ชุดสแกนลายนิ้วมือกลับคืนตามเดิมครับ วางแผ่นเหล็กที่ล็อกขั้วซ็อกเก็ตแบตเตอรี่กลับคืนตามเดิมครับ ประกอบชุดกรอบหลังกลับคืนตามเดิมครับ โดยค่อยๆกดชุดกรอบหลังให้ลงประกบพอดีกับตัวเครื่อง หากนูนให้แกะใส่ใหม่ครับ ห้ามกดย้ำใส่เข้าไปเลย ใช้ไขควงสี่แฉกไขน็อตที่ล็อกชุดกรอบหลังกลับคืนตามเดิมทั้งหมดครับ หากกาวเก่าที่ติดกับฝาหลังหมดความเหนียวแล้วนะครับ ให้หยอดใส่กาวติดใหม่เพิ่มเติมครับ ปัดทำความสะอาดที่ตัวเครื่องและฝาหลังก่อนหยอดใส่กาวติดใหม่ครับ ขั้นตอนการหยอดใส่กาวที่ฝาหลังนะครับ ให้ทามาบางไม่ต้องเยอะมาก หากมากไปให้เอาออกด้วยครับ ค่อยๆเกลี่ยไล่กาวให้ติดจนทั่วทั้งขอบฝาหลังครับ วางประกบฝาหลังจัดมุมทั้งสี่ให้พอดี ค่อยๆกดไล่กาวให้ติดจนทั่วทั้งขอบฝาหลัง ใส่ถาดซิมกลับคืนตามเดิมครับ ใช้ยางรัดนานประมาณ สามสิบ นาที ถ้ารัดไม่นานกาวไม่แห้ง ฝาหลังอาจจะหลุดได้ครับ แนะนำให้รัดเยอะๆได้ยิ่งดีนะครับ แต่ไม่ต้องรัดแน่นจนเกินไป และควรเว้นปุ่มต่างๆไว้ด้วยครับ หลังจากทิ้งไว้จนกาวแห้งสนิทดีแล้วนะครับ ให้แกะหนังยางออกได้เลยครับ เช็ดทำความสะอาดคราบกาวที่ฝาหลังด้วยน้ำมันลอนสันครับ เช็ดทำความสะอาดหน้าจอด้วยน้ำมันลอนสันครับ ลองเปิดเครื่องเทสหน้าจอดูอีกครั้งครับ จบวิธีขั้นตอนการเปลี่ยนหน้าจอ Realme สาม Pro ไว้เป็นแนวทางในการแกะซ่อมเครื่อง ซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนด้วยตัวคุณเองครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ก่อนแกะเปลี่ยนทุกครั้งก็ควรดูวิธีการแกะเปลี่ยนของแต่ละรุ่นให้ดีถี่ถ้วนก่อนนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดและเกิดความเสียหายในส่วนที่ไม่น่าจะเสียครับ และสำหรับท่านที่ต้องการแกะเปลี่ยนหน้าจอรุ่นอื่นนะครับ ก็ลองเข้ามาค้นหาวิธีขั้นตอนการแกะเปลี่ยนได้ที่ช่องTOR ZAAนะครับ ผมจะคอยอัปเดตรุ่นใหม่ๆให้เรื่อยๆครับ ขอบคุณที่รับชมครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องTOR ZAAเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ